อยากออกมาพูดบ้างในฐานะที่เป็นพี่โตสุดคนหนึ่ง เป็นพี่ที่โตสุดคนหนึ่งแค่อยากจะ บางทีเนี่ยสังเกตนะไม่ใช่ไม่ได้มาสังเกตน้องเครียด แล้วออกสีหน้าบางคนแบบมาทำงานแล้วดูแบบรู้เลยว่าคนนี้มีเรื่องไม่สบายใจ คนนี้มีเรื่องไม่สบายใจหนูดีแบบพี่ฟ้าหนูโดนอีกแล้วเนี่ยคนว่าว่าหนูแบบเกาะพี่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็ เราทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากว่าเราปล่อยผ่านอย่างเดียว อยู่ที่เราละ ห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้นอกจากเราจะห้ามความคิดตัวเอง ชมก็โดนอย่างที่บอก เนี่ยคนหาว่าเขาแบบนู่นนี่นั่นพอมาอยู่ใกล้ฟ้าที่ไรเขาเลยไม่กล้าที่จะเข้ามา ก็โดนเหมือนกันส่วนชาก็โดน โดนเหมือนกัน โดนหมดจนบางทีแบบ เราเห็นน้องๆเนอะเราเข้าใจเลยว่าภูมิคุ้มกันแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนมันก็มีผลต่อจิตใจพี่ฟ้าก็ก็เป็นเหมือนกันเป็นทุกคนแหละมันไม่มีใครชอบให้ใครแบบ มาว่าเราหรอก ไม่มี เชื่อว่าถ้าทุกคนไม่ได้เป็นนางงามอ่ะก็ด่ากลับไปแล้วแต่พอเราอยู่ในจุดนี้เนี่ยทำอะไรไม่ได้นอกจากแบบปล่อยผ่านแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ใน limit ที่แบบ ขีดจำกัดความอดทน ทำได้ มันแบบความอดทนทำได้เขาก็เป็นคนเหมือนกันอย่าลืมนะว่านางงามอ่ะไม่ใช่สนามอารมณ์เขาก็คือคนเวลาที่โดนอะไรมากๆทั้งที่บางทีไม่ใช่เรื่องจริงทั้งที่บางจริงบางทีแบบไปตัดสินเขาทั้งที่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คนทุกคนอ่ะมี limit เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ก็ต้องบอกว่าไอ้กระแสไม่ดีเนี่ยหรือว่าคนที่แบบนู่นนี่นั่นไอ้พวกปั่นพวกอะไรเงี้ย ก็มีจำนวนแค่นี้ แต่ว่าคนที่รักพวกเรามีจำนวนเท่านี้ อันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักมากๆที่เอ็นดูพวกเราทั้งสิบคนใน Miss Grand Thailand ขอบคุณที่คอยแบบ ป้อนงานให้ขอบคุณที่เอ็นดู support มาส่งพวกเราที่สนามบินมาแบบคอยมาเจอทุกครั้งที่แต่ละคนมีอีเวนต์ คอยแบบกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดัน Twitter คอยซื้อของ ซี เอฟ นู่นนี่นั่น ซึ่งน่ารักมากๆบอกตรงว่ามันคือกำลังใจที่ทำให้พี่ฟ้าและน้องๆมีกำลังใจที่จะทำงานมีกำลังใจที่จะแบบ เพราะว่าเราทำงานกันหนักจริงพูดตรงๆหนักมาก โดยเฉพาะพี่ฟ้าคือหนักมากๆสิ่งนี้แหละมันคือกำลังใจที่ทำให้เราอยากตื่นมาทำงานอยากตื่นมาเจอแฟนคลับอยากตื่นมาผลิตผลงานดีๆให้เขาได้ดูกัน นี่นี่คือสิ่งที่ อยากจะขอบคุณจากหัวใจจริงๆให้รีวิวอิงล็อต อิงล็อตก็อย่างที่บอกว่าอย่างที่บอกไปคืออิงล็อตเนี่ย มันมีอยู่จริง ทุก ทุก moment อะที่ทุกคนเห็นมันมันก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นอะ ธรรมชาติ อะไรมันจะเกิดมันจะเกิดขึ้นเอง moment ที่ทุกคนอยากจะให้จิ้นกันเนี่ยบางทีแบบ แพนกล้องไปหาน้องหน่อย ขึ้นไลฟ์กับน้องหน่อยเนี่ยอะไรที่เป็นการบังคับเนี่ยเราจะไม่ชอบทั้งคู่ทั้งพี่ฟ้าและน้อง เราจะไม่ แต่อะไรที่มันเกิดเองธรรมชาติบางทีแบบไลฟ์อยู่แล้วพี่ฟ้าเดินไปจอยหรือน้องเดินมาจอยในไลฟ์อะไรเงี้ยคือเราจะชอบอะไรที่มันธรรมชาติที่ทำให้เราแบบไม่เหนื่อย มันเป็นการ support กันที่แบบ มันเป็นมันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องที่เราน้องก็เป็นน้องที่น่ารักส่วนเราก็จะเป็นพี่ที่น่ารักคนหนึ่งที่เวลาเราอันไหนเราช่วย support งานกันได้เราช่วยเราแบบแนะนำน้องได้เราแนะนำส่วนน้องแบบก็จะมีแบบความน่ารักของเขานู่นนี่นั่นเวลาเราอยู่ด้วยกันมันก็จะมีแบบความซนความอะไรที่ทุกคนเห็นเกิดขึ้น มันก็คืออิงล็อตในรูปแบบที่เราเราเราทำให้มันดูธรรมชาติ มากที่สุด โดยที่ ขออย่างเดียวว่าแบบอย่าบังคับให้พวกเราเป็นอย่างที่ คุณอยากจะให้เป็นอะไรเงี้ยไม่งั้นคุณจะได้คู่จิ้นแบบ ปลอมๆ พูดตรงๆ แต่ถ้าคุณอยากได้ความเลียว ที่มันเป็นอย่างทุกวันนี้ก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเลย จริงๆส่วนอิงชมเนี่ย มันก็มีอยู่จริง ชมพูเนี่ยพี่ฟ้าสัมผัสได้เวลาที่เขามองเขาเป็นคนที่เขินพี่ฟ้าตลอดเวลา เวลาเรามองตาเขาบางทีแบบเขามองตาพี่ฟ้าได้แค่แป๊บเดียวหลบแล้ว แบบดูเขามีความเขินของเขาแบบ เราดูออกว่าอาอาจจะที่ที่เขาแบบว่าบอกว่าชอบเราปลื้มเรามันคือเรื่องจริงนะ พี่ฟ้าสัมผัสได้เป็นคนที่ เป็นคนที่ดูคนออกในระดับหนึ่ง สังเกตเองบางทีบางทีไม่ใช่ว่าเราไม่สังเกต มันก็มีอยู่จริงเพราะเรารู้สึกว่าคนนี้ก็เป็นเพื่อนที่น่ารักคนหนึ่งเวลาที่เราอยู่ด้วยแล้วแบบเขาจะเป็นคนที่ไม่ว่าหน้ากล้องหลังกล้องเขาก็ support เราดี อย่างวันนี้ที่แดดร้อนมากๆเขาก็บอกว่า เอ่อพี่ฟ้าไม่ได้เห็นหรอกแต่พี่ฟ้าไปเอ่อเห็นใน TikTok คลิปคลิปหนึ่งที่ เหมือนเขาก็ไม่ได้ห่วงตัวเองนะ ร่มอ่ะก็บอกคนถือร่มว่าเหมือนหรือสะกิดหรืออะไรสักอย่างแบบให้เอาร่มมาให้พี่ฟ้าอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ ก็เห็นเราก็รู้สึกว่าเออ น่ารักดี แต่ทั้งหมดทั้งมวล มันไม่สามารถตอนนี้มันไม่สามารถที่จะแบบไปเป็น ความสัมพันธ์มากกว่าเพื่อนมากกว่าพี่น้องกับใครได้เพราะเราอยู่กันเป็นครอบครัวเราทำงานด้วยกัน ถ้าเมื่อไหร่ที่ พี่ฟ้า คิดกับน้องๆอ่ะมากกว่าเพื่อนหรือมากกว่าพี่น้องอ่ะ วันหนึ่งอ่ะมันจะมีวันที่เราเลิกกันหรือเราไม่ได้ไปต่อสานความสัมพันธ์มันก็จะทำงานด้วยกันลำบาก และมันก็จะ มันก็จะไม่สะดวกใจที่จะแบบเจอกันอีกหรือคุยกันอีกแต่เมื่อไหร่ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนหรือเป็นพี่น้องที่ support กันแบบแบบเนี้ย มันจะไม่มีวันเลิกกันมันจะอยู่ด้วยกันตลอด ตลอดไปเลยยังว่าได้ happy อยู่กันเป็นครอบครัวดีที่สุด ในฐานะที่เราโต ยี่สิบเจ็ดแล้ว ที่อยู่ตรงนี้ ส่วนเลขา กับเสี่ยเบิ้ม <laughs> ก็เป็น moment ที่พี่ฟ้าก็ โคตรจะน่ารักเลยอะ เป็น หนูดีเป็นเด็กที่น่ารักมากนี่พูดตรงๆแล้วยิ่งแบบไปเมามาด้วยกันนะ เป็นคนที่ตลกแบบ หนูดีจริงๆมึงเป็นคนตลกนะมึงรู้ตัวไปะเนี่ย ทำไมไม่เอาตัวตนอันนี้ออกมาตั้งแต่แรกที่เจอกัน ทำไมไม่เอาเนี่ยหนูดีอันเนี้ยออกมาตั้งแต่แรก จริงๆน่ารักแล้วก็รู้สึกว่าเวลาพูดอะไรก็คือแบบเข้าขาไปหมดเลยอะ หนูดี เฮ้ย เสีย แล้วเป็นเด็กที่ เอ่อเวลาอยู่กับพี่ๆก็คือเขาเขาค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเป็นเด็กที่ เขาก็รู้กาลเทศะของเขาอะน่าเอ็นดู เอ้ยวันนี้แบบพี่ชาแต่งตัวโคตรน่ารักเลยอะ เขาจะเป็นคนที่เหมือนแบบ พี่ฟ้าพี่ฟ้ามันโคตรเท่เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ็นดูเด็กคนนี้มันมีความแบบทะเลนจังเลยตลกจังเลยอะไรเงี้ย ซึ่งก็ไม่แปลกที่เขาจะเข้าขากับทีน่ามากๆสองคนนี้จะมีอะไรที่คล้ายคล้ายๆกัน เออเป็นคู่หูดูโอ จริงๆวันนี้ที่อยากมาพูดเพราะว่า ไม่รู้อารมณ์ไหนเหมือนกัน แค่วันนี้เห็นน้องๆเออเราออกงานด้วยกันท็อปสิบ เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราบทเวลาเราเล่นเนี่ยเราเล่นกันหนักมากเลยนะเพราะเราเหมือนเราได้คลายเครียดเราได้ไปนู่นนี่นั่นไปเที่ยวได้แต่เวลาที่เราทำงานอะทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆชื่นใจแทนบอสเลย ทุกคนทำหน้าที่ได้ดีมากๆไม่ว่าจะ performance การพูดคุยการเล่นกับแฟนคลับการออกงานทุกอย่างทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆเป็นพี่คนหนึ่งที่มองแล้วรู้สึกแบบภูมิใจภูมิใจใน top สิบปีนี้ top สิบมิสแกรนด์ปีนี้มากๆไม่แปลกเลยที่คนจะแบบ ชอบมิสแกรนด์ปีนี้มากไม่เคยดูนางงามมาก่อนหลงรักแบบมิสแกรนด์ปีนี้คือแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่แปลกเลยถ้าพี่ฟ้าไม่ได้เป็น มิสแกรนด์แล้วพี่ฟ้าเป็นคนอื่นที่แบบเพิ่งเข้ามาดูพี่ฟ้าก็หลงรักเช่นกัน ขอบคุณที่แบบรักแล้วก็เอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ
หนูงอนพี่เรื่องว่ากำลังแบบไปร้องเพลงกับผู้หญิงคนอื่น
อ่ะพี่ก็จะงอนกลับในการที่ว่าแล้วทำไมเธอไม่งอนกับเราเอ้ยทำไมเธอไม่ร้องกับเราล่ะ เธอไม่มาร้องกับเราล่ะ
เราก็อยากร้อง
เราเธอไม่ร้องเราก็ต้องไปร้องกับคนอื่นไง
แต่เธอมาแบบกับเขาก่อน เธอร้องกับเขาก่อน เธอเลือกเขาไง
ไม่เราไม่ได้เลือกไงคนอื่นเลือกให้เราไง ฮ่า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  ฮ่ามันได้ผลเห็นปะเนี่ยนี่ก็จะรู้สึกผิดรู้สึกผิดละ
อีกนิดนึงคือไฮดี้จะโอแล้วนะ
พี่ณวัฒน์คะหนูขอร้องเพลงกับพี่ฟ้าด้วยหนึ่งเพลงครับ หนูไม่ไหวแล้ว หนูอยากร้องเพลงด้วยครับ
เห็นปะเมื่อกี้เริ่มรู้สึก
พี่ฟ้าก่อน